ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับพี่เออีซูอ่างทองวันนี้จะมาแนะนำให้เรารู้จักกับ FRR Euro 5 ใน 2 มิติก็คือในแง่ของความสะดวกสบายและความปลอดภัยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับผมเชิญครับ ครับและความสะดวกสบายอย่างที่ 1 เห็นไหมครับว่าเรามี เบาะนั่งแบบถุงลม ซึ่งช่วยลดการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับพิเศษในรุ่น FRR ความเร็วสูงครับผม ครับและความสะดวกสบายอย่างที่ 2 ครับผมก็คือระบบแอร์แบบ Full Mode Control สามารถเลือกได้ 2 แบบ 6 ทิศทางเย็นฉ่ำสบายใจครับผม ครับและความสะดวกสบายอย่างที่ 3 นะครับพวงมาลัยเราเนี่ยสามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ ก็คือให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่ สะดวกสบายเฉพาะบุคคลเลยทีเดียว และความสะดวกสบายอย่างที่ 4 ครับก็คือหน้าปัดเนี่ยเราออกแบบใหม่ให้ทันสมัยนะครับ เน้นให้ดูผลได้ง่าย แล้วก็เน้นความชัดเจนครับผม และความสะดวกสบายอย่างที่ 5 นะครับผมเรามีหลอด LED ขนาดใหญ่ในหัวเก๋งนะครับ ซึ่งมีความชัดเจนอย่างมากนะครับ มีประโยชน์มากเลยครับผม ต่อไปครับลำดับที่ 6 ครับผมเรามี USB charger นะครับ ซึ่งเพิ่มความสะดวกสบายในการชาร์จอุปกรณ์มือถือของเรานะ ต่อไปครับอย่างที่ 7 ครับเรามีระบบกระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกซึ่งทำให้สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ ครับและความสะดวกสบายอย่างท้ายที่อยากแนะนำคือถังน้ำมันขนาดใหญ่ 200 ลิตรครับเราไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยๆ เดินทางได้แบบสบายๆ ชิวๆครับผม ครับถัดมาครับเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมโครงสร้างหัวเก๋งเราเนี่ยครับเป็นแบบประกบปิดนะครับซึ่งจะแข็งแรงกว่าปกตินะครับประตูข้างครับผมเราเป็นแบบคานเสริมเหล็กคู่นะฮะทีนี้เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารนะครับผมส่วนรองรับหัวเก๋งเนี่ยเราเป็นลักษณะเป็นแบบเหลี่ยม ซึ่งจะทนกว่าปกติกว่าแบบทรงกลมนะครับผม ถัดมาความปลอดภัยด้านยางครับเราใช้ยางเรเดียลแบบไม่มียางในนี่ก็ช่วยเรื่องความประหยัดและความปลอดภัยครับผม ถัดมาระบบเบรกเราใช้ระบบเบรกแบบที่เราเรียกทั่วไปว่าเบรกจิฟฟี่ก็คือเป็นระบบแบบลมดันน้ำมันนะครับตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนครับผม และที่ขาดไม่ได้เรายังมีถุงลมนิรภัยแบบ SAS นะครับเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่นะครับผมและอีกจุดหนึ่งก็คือเรามีเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติและผ่อนแรง ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากครับผม และทั้งหมดนี้คือบทสรุปของรถ 6 ล้อขนาดกลางที่มีทั้งความสะดวกสบายและความปลอดภัยอยู่ในคันเดียวกัน คุ้มค่ามากครับ